Juhouse สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Juhouse จะพาทุกคนนะคะมาทำวุ้นกะทิกันนะคะ เป็นเค้กวุ้นกะทินะคะ ซึ่งอันนี้เป็นฝีมือของ Juhouse เองนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนที่เราจะขึ้นรูปแล้วแหละ เราทำกวนวุ้นเรียบร้อยแล้วก็ใส่พิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้จะเป็นการแกะพิมพ์วุ้นนะคะ มาดูกันนะคะว่าเป็นดอกไม้ดอกอะไรบ้างนะคะ แกะออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนขั้นตอนการผสมสีหรือว่าขั้นตอนการทำวุ้นนั้นเดี๋ยว Juhouse จะเอามาลงทีหลังนะคะ อันนี้จะเป็นวุ้นคัพเค้กนะคะ ซึ่งอันนี้จะมีลูกค้าสั่งมานะคะ เป็นวุ้นคัพเค้กสีถ้วยนะคะ ใส่หนึ่งกล่องนะคะ อันนี้เราก็จะเอามาขึ้นรูปนะคะ อ่า เป็นขั้นตอนการขึ้นรูปค่ะ ก็หาดอกที่มันจะพอดีกับคัพเค้กนะคะ ซึ่งใส่แล้วจะพอดีแล้วก็ไม่ตกไม่หล่นนะคะ เวลาขนส่งจะค่อนข้างลำบากนะคะ ถ้าวุ้นมันดอกใหญ่เกินไปหรือว่าเล็กเกินไปนะคะค่ะ แล้วก็จะจัดตกแต่งให้สวยงามนะคะ ใส่ใบไม้แล้วก็มีแบบ อดอกเล็กดอกน้อยนะคะ ใส่ประดับกันไปนะคะ ตกแต่งตามความสวยงามนะคะ อันนี้แล้วแต่ไอเดียเลยนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ จะเป็นถ้วยที่สองนะคะ อันนี้เราเอา วุ้นเล็กๆนะคะ ไว้รองฐานนะคะ เวลาที่เราจะจัดขึ้นรูปนะคะ จะได้เอียงสวยงามนะคะ ถ้วยนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ ขาวชมพู อันนี้สามดอกพอดีนะคะ แล้วก็ใส่ใบไม้นะคะ ตกแต่งให้สวยงามนะคะ อันนี้ก็จะพอดีถ้วยเลยนะคะ เราจะเอาแบบดอกเล็กนะคะ มาอุดตรงรูนะคะ ไม่ให้เกิดช่องว่างนะคะ จนน่าให้มันน่าเกลียดจนเกินไปนะคะ ซึ่งการล็อกของเรานะคะ เราอาจจะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ ช่วยด้วยนะคะอันนี้ดอกไม้ก็แล้วแต่ละสีนะคะ แต่ละไซส์ก็จะไม่เท่ากันด้วยนะคะ ถ้วยสุดท้ายของเรานะคะ ก็จะใส่ข้อความว่า เอช บี ดี ลงไปนะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตกแต่งนิดหน่อยนะคะ เพื่อความสวยงามไม่ให้ว่าง ดูโล่งจนเกินไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ได้นะคะ คัพเค้ก เอชบีดีสี่ถ้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ